Oh, yeah. Mm. Wait, we don't have to start the day yet. I just wanna stay, even if we run late. This morning, let's take our time.
ไม่คิดจะช่วยนะ
Everybody needs a break, right?
ชอบด้วยไอ้คนรักนะ
Sometimes I wait for just an hour more.
โอ้โหการเป็น
What's the rush?
อายุเยอะแล้ว
Who's calling?
ต้อง self-service
I won't ask for much. All I want is sleeping on a Sunday.
ถามน้องว่าถ้าเกิดพี่ ล้ม
ป้าลม
Morning can put the day on hold.
เกิดล้มขึ้นมาทำไง
And if we want a sun ray, you know we can pull it from the window pane.
เออเราไปให้ดูบรรยากาศโดยรอบ
ขณะนี้คุณกำลังรับชม กินทุกที่ขี้ทุกปั๊มนะคะ อยู่ที่คาเฟ่แคนทารี่ สาขาศรีราชา เขามีหลายสาขาแหละ
อืม
แต่พอดีทริปนี้เป็นทริปศรีราชา เมนูที่สั่งมาก็ ไอ้ดำ
ตามที่เห็น ตามที่เห็นตามที่เห็น
ๆก็ตามที่เห็น เรียกไม่ค่อยเป็นหรอกว่าชื่อเต็มๆว่าอะไร เห็นน่ากินก็อยากกินก็สั่ง บรรยากาศดีนะคะ มีประมาณ สองชั้นครึ่ง ชั้นบนเป็นชั้นลอย เป็น rooftop เป็นคาเฟ่แนวร็อก
วินเทจ แนวแนวรถวินเทจ
แนวร็อกการแต่งตกการตกแต่งสวยงาม เค้กเต็มตู้เลยอะเค้กมีตู้หนึ่ง
โอเค
แล้วก็มีเจลาโต้อะไรไอติม
อืม
ไอติม homemade อะ อีกตู้หนึ่ง
อืม
แล้วก็มีอาหารมีพิซซ่ามีอะไรอะคือมีครบเลยอะ
อืม
ถ้าเกิดใครเป็นสายคาเฟ่ก็ มาจัดได้ที่แคนทารี่ คาเฟ่แคนทารี่ เดี๋ยวเดี๋ยวจะกินให้ดูสักอัน อันนี้คือมะม่วงมะม่วงปั่น
ไม่ใช่มะม่วงหิมพานต์นะ
มะม่วงหิมพานต์คือมะม่วงหิมพานต์มันเป็นเป็นเม็ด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  หลอดถ้าเขาเป็นหลอดกระดาษ เป็นมะม่วงปั่นที่ top ด้วยไอติม คือทำคลิปมาเจ็ดร้อยกว่าคลิปแล้วไม่ต้องมีสคริปต์ใดๆทั้งสิ้นก็ พอผัวตั้งกล้องก็เป็นอันรู้กันว่าเออถ่ายนะ อะไรจะผิดจะเพี้ยนไปบ้างก็ช่างมันเถอะเพราะว่าเขาไม่ได้จ้างเรา <laughs> เราเสียตังค์มากินเอง นะมะม่วงนะ มีเทศกาลมะม่วง อันนี้ติดเพลงก็ไม่รู้ว่าแล้วแต่ผัวที่ไปตัดอ่ะ
โอเค
อือหือ
เป็นไง
เย็นเข้าไปในสมองป้า น้ำมะม่วงก็โอเคนะเป็นน้ำมะม่วงปั่นที่ เปรี้ยวๆหวานๆหน่อยก็โอเคใช้ได้เลยแล้วตัวไอติมก็ อุ้ย
ฝนตกเลยวันนี้
อืม พอดีหลบฝนเข้ามาอยู่ในนี่หลังจากถ่ายคลิปเอ่อสวนสาธารณะเสร็จก็
มาเลยเรื่อย
ก็ ไม่รู้จะไปไหนก็อะไรขึ้นมาให้มานั่งก็มา อันนี้เป็นชีสเค้ก
ๆสีแดงน่ากิน
อันนี้เป็นชีสเค้ก
อืม
อันนี้ก็น่าจะเป็นพีช อันนี้น่าจะเป็นพีช อันนี้เป็นอะไรวะแดงๆบลูเบอร์รี่เหรอเชอร์รี่อะไรเงี้ย
ไม่รู้อะ
แต่กิฟเชอร์รี่น้องวาย ชื่อตั้งมากมายไม่ยอมเรียกกัน ส่วนอันนี้เป็นสตอ สตอให้ดูเลย อันนี้เป็นแบล็ค แบล็คเบอร์รี่
โอ้ตาสว่างป้าเอ้ยสีแดง
แบล็คเบอร์รี่เขาทำมาสวยๆก็
เละเทะ
เขี่ยออก เขี่ยออกซะอย่างนั้น นี้น่าจะเป็นองุ่น
กินกิน
อืม จริงๆคนชอบกินพีชมากเพราะว่าเป็นคนหวานหวาน เป็นคนหวานหวานชอบกินพีชชอบกินสตรอเบอรี่ อืม
กิน
ชีสชีส ชีสเขาละมุนละมุนสมกับร้อย ร้อยสี่สิบบาท
โอ้โห แพงเนี้ย
เนี่ยร้อยสี่สิบบาท สายคาเฟ่มันก็ต้องลงทุนกันหน่อย แต่ไม่เป็นไรหรอกนานๆกินทีไม่ได้กินทุกวัน อันนี้ก็เป็นสตรอเบอรี่อันนี้ผัวไม่กินหรอกเพราะว่าผัว ผัวเป็นคนไม่หวาน อืมอืม สตรอเบอรี่ด้วยรสชาติดีมาก ต่อไปเป็น
อ่ะนี่อะไรอ่ะ เยอะกินไม่ได้
อันนี้เห็นไหมเห็นยี่ห้อร้านเขาไหม Cafe' Kantary อันนี้ก็จะเป็น ช็อกโกแลต อันนี้ร้อยห้าบาท ดำไหม
ไม่รู้
ดำเหมือนกันไหมอ่ะ อืมหอมช็อกโกแลตมากเลยอ่ะ อืม
ละมุนละไม
ช็อกโกแลตดีมาก ช็อกโกแลตดีมากเลยคือเข้มข้นคือผัวชอบเลยอ่ะ เวลาดูในรายการทีวีอ่ะ บอกรายการอาหารแต่เขาไปถ่ายอ่ะเขาก็จะมีคนสวยๆมานั่งกิน เขาก็จะแบบ อย่างเงี้ยแล้วก็ อืม อร่อยมากเลยพอดีป้าทำไม่เป็น ป้านั้นแด่ เนี่ยอร่อย ไม่ได้มากินบ่อยๆนะ เพราะฉะนั้นอยากกินอะไรก็กินกินไปเพราะห้าสิบเอ็ดแล้ว ไม่รู้ว่า วันไหนจะอะไรยังไง ทั้งหมดเนี่ยสามชิ้น น้ำมะม่วงปั่นอร่อย ชีสเค้กอร่อยแล้วก็ไอ้ในช็อกโกแลตอร่อย คือของเขามีคุณภาพดีเราก็ต้องให้เขานะ ถามว่าแหมฟุ่มเฟือยมากินอะไรเป็นร้อยๆช่างๆไม่ได้กินทุกวัน ทำมาหากินแล้วก็ต้องมาหาความสุขใส่ตัวใส่ชีวิต ขณะนี้คุณกำลังรับชมกินทุกที่ขี้ทุกปั๊มนะคะ อยู่ที่ร้าน Cafe' Kantary Sriracha ก็ถ้ามาไม่ถูกก็คือ Facebook Google Map พิมพ์คำว่า Cafe' Kantary Sriracha เนี่ยก็ขึ้น ไม่มีอะไรยากหรอกโลกนี้สมัยก่อนหนูจะไปไหนทีถามทาง ถามวนรถกลับยูเทิร์นแล้วยูเทิร์นอีกเลยมีสิบกิโลกลับมาใหม่ เลย เพราะฉะนั้นตอนนี้มี Google ก็ใช้ให้เกิดประโยชน์ กลางค่ำกลางคืนก็ ขับรถก็ระวังแล้วก็รักษาสุขภาพ เมื่อก่อนก็รักษาสุขภาพมากจนเครียด ไม่กล้าไปกินอะไรตรงไหนเลย ซื้อกลับข้าวกลับเข้าบ้านมากินในรถอย่างเดียว ตอนนี้ก็ออกมาใช้ชีวิตบ้าง คิดซะว่าอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดแหละ เพราะว่าเราตัวดูแลตัวเองดีที่สุดแล้ว หัวก็จ่อซะจนมือถือจะเข้ามาอยู่ในปากแล้ว ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมกินทุกที่ขี้ทุกปั๊มนะคะ ที่คาเฟ่แคนเทอรี่สาขาศรีราชาค่ะ ขออนุญาตทานต่อนะคะ ขอบคุณค่ะ
Oh, yeah. Wait, we don't have to start the day yet. I just wanna stay, even if we run late. This morning, let's take our time. Everybody needs a break, right? Sometimes I wait for just an hour more. What's the rush? Who's calling? Who's calling? I won't ask for much. All I want is sleeping on a Sunday. The morning can put the day on hold. And if we want a sun ray, you know we can pull it from the window pane. We can save our energy for harder days. Stay a minute or just wait until Monday. Can we just stay in bed and watch the world go by? What a long